ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นผู้จัดการมะเดี่ยวแสนรักออกมาบอกจังสี่พ่อใหญ่คำผานปาดคักแท้แบ่น้อยเพิ่นว่า
เอาไปยังอีกแล้วฮะเนี่ย
แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพ่อใหญ่คำผาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยกับพ่อใหญ่คำผานมาเป็นอุยุอาญาไถดอกพ่อใหญ่ผานจะเป็นจังไดอยู่นี่ฮะ
ครับผม เพิ่นว่าทุกข์บ่มีเสียผ้าหม่นแก่ฟ้ากับพ่ออยู่ ทุกข์บ่มีข้าวอยู่ท้องจักสิหม่นอยู่แก่ใดพี่น้องเอ้ย้
โอ ยอันนี้ก็ว่าสอยว่าซั่นเถาะ
หนาว
หนาว <laughs> อ้าวล่าสุดเป็นจังไดพี่น้องผู้จัดการมะเดี่ยวแสนรักออกมาเคลื่อนไหวเมื่อบ่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองพ่อใหญ่คำผาน
ครับผม
ทางผู้บริหารเถ้าแก่น้อยแจ้งมาว่าคนแห่ซื้อบัตรหมดไปแล้ว 1,000 ใบพ่อใหญ่คำผานป๊าดคักแท้แบ่น้อยเพิ่นว่า
งานมื้ออื่นเนี่ย
งานมื้ออื่น #อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าซั่น
โอ้มื้ออื่นเพิ่นแล่นสองงานเด้
อ้าว มือบ่แม่นแลนนั่งเครื่องไปน่ะสินั่งเครื่องไปแล้วพ่อใหญ่ผานถ้าแลนไปบ่ฮอด
อืม อืมแม่นอยู่ดอก
ศรีเกษมื้อแลงนี่อยู่ศรีเกษแม่นบ่
อืม
ช่วงบ่ายไปกรุงเทพแม่นบ่ช่วงแลงกลับมางานที่จังหวัดอุบลราชธานีเจ้าคิดว่าสิแลนไปมันสิฮอดบ่พ่อใหญ่ผานสิบ่เมื่อยก่อนบ่
อืม มื้อฮื้อบัดทีนี้ขี่รถไปกรุงเทพ
นั่งรถไปกรุงเทพ
อืมโอ้ยสระแก้วสระแก้ว
ขี่รถ อย่าว่าขี่รถต่อนั่งรถสองพ่อใหญ่ผาน
อืมงานอยู่สระแก้ว
เอาเป็นจังไดพี่น้องนอกจากนี้เนาะทางด้านของผู้จัดการมะเดี่ยวแสนรักเพิ่นยังได้มีการเผยเป็นแชทนี่ล่ะคือทางผู้บริหารเถ้าแก่น้อยได้มีการแชทมาหาทางผู้จัดการมะเดี่ยวแสนรัก
ครับ
พี่กำลังบินไปอุบลบัตรที่ร้านออกไป 1,000 ใบแล้วเพิ่นว่าตอนนี้กำลังตั้งเวทีเด้อว่าซั่นแล้วก็มีการโพสต์รูปนี่ล่ะ
อืม ครับ
เพื่อเตรียมรับคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยชวนมาม่วนซิ่งกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้อง
อ่า
เป็นจังไดเรียกว่าสุดปังอีหลีเจอระบบอุ๋งอิ๋งเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมือแรกมืออื่นพี่น้องเรียกว่า 2งานคือจังพญาคำผานว่างานแรกเป็น
อืม อืม
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กติพญาผาน
ครับ
แม่นบ่ทางกรุงเทพกรุงไทยพุ่นละแม่นบ่ช่วงบ่ายแล้วกะนี่ละงานที่2ที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งทางเถ้าแก่น้อยเพิ่นได้ออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะประกาศเปลี่ยนแปลงเวลาม่วนซิ่งเป็นเวลา
อืม
16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเด้อพี่น้องว่าซั่น
ครับเพื่อให้คิวงานมันลงโตเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาสั่นตัวบัดที่นี่
แล้วไปร้านใดจังสิพ่อน้องอุ๋งอิ๋งนี่พญาผานที่จังหวัดอุบลราชธานีไปร้านโยงสงวนกรุ๊ปเด้อพี่น้องอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ฮะ อืม อืม
วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาไป 19 นาฬิกาเพิ่นเลิกแล้วพี่น้องบ่พอเด้
แม่น อืม ไปก๋วยเตี๋ยวไก่กับบ่พอคือกัน
ไปก๋วยเตี๋ยวไก่กับบ่พอ
แม่น นั่นล่ะพี่น้อง
เป็นจังได
ก็ถือว่าได้รับ ความนิยมเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
จาก FC แฟนคลับเป็นจำนวนมากพี่น้อง ดีบ่ดี ปีหน้า
แนวใด
อาจสิได้เป็นพรีเซนเตอร์อีก ก็ได้
อาจสิมีอีกหลายๆแบรนด์ติดต่อเข้ามาว่าซั่นเถาะ
แบรนด์ใดที่ใส่น้องแล้วก็น่าสิเอิ้นใส่อีกจังซี่แหม เพราะว่า
ค่ะ
อัน FC แฟนคลับ สนับสนุนให้การตอบรับเป็นอย่างดีซะตัว
นี่เป็นจังใดล่าสุดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ออกมาเคลื่อนไหวคืนสุดท้ายก่อนเดินทางเด้อจ้า พ่อๆ แม่ๆ มาหาหล่าหลายๆ เด้อจ้า ว่าซั่น เป็นจังใดมื้อแลงนี่เนาะพี่น้องเนาะ โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พ่อใหญ่คำผาน
ว้าย ชื่อเป็นตาย้านแท้
ฮะ
ชื่อเป็นตาย้าน
เป็นตาย้านแนวใด
หนองงูเหลือมว่าติแม่
หนองงูเหลือม อ้าว เป็นจังใดพี่น้อง สำหรับ FC แฟนคลับ ผู้ใดอยู่ไกลหม่องใด จังหวัดอุบลราชธานี หรือว่าทางกรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะ สามารถไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้พี่น้อง คือจังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่ล่ะ เพิ่นจัดอยู่ไสพ่อใหญ่คำผาน เจมอ จตุจักรติดแอร์ กรุงเทพมหานคร พี่น้อง งานเพิ่นเริ่มเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปว่าซั่นเถาะ ซึ่งงานนี้ก็มีศิลปินมากหน้าหลายตา บ่ว่าสิเป็นพี่เต้ยอภิวัฒน์ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นิวคันทรี จาสิงห์ชัย แคทอาริยา พราวภัทราวดี เต้วัชสันต์ เอ นภัสสร ติพ่อใหญ่คำผาน
ครับ ผู้ใดไปบ่ถืกพี่น้อง
จังใด
ไปสวนจตุจักรโลด
ไปสวนจตุจักร
อยู่เลาะนั่นล่ะ ทางไปไอ้หมอชิต หมอชิต 2
คนทางบ้านเฮาไปหากินทางพุ้นหลายเด้พ่อใหญ่คำผาน
โอ้ย ตั้งแต่กี้ข้อยก็ไปหากินอยู่แถวนั้นน่ะ
แม่นบ่ ทางจตุจักรทางนี้เนาะ
ตำรวจกวนหลายก็เลยหนีมา
กวนแนวใด กวนแนวใด
งานแล่นเนาะ
งานแล่นแนวใด
แล่นเอากระเป๋าเข้าไป <laughs> เว้าหยอกซื่อๆ ดอกพี่น้อง แล่นบ่ได้ดอก ข้อยเบาหวานกิน
เอา จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับ บ่ว่ากิจกรรมใดก็ตาม FC แฟนคลับแห่สนับสนุนอีหลี พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
บัตร 1,000 ใบ ตอนนี้คือจำหน่ายออกไปแล้วว่าซั่นเถาะ สำหรับเถ้าแก่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ไปทำการแสดงกรุงเทพฯ กรุงไทยก็คือกัน ไปอยู่คู่เดือน ผู้จัดกับผู้เก่าๆ นี่ล่ะ ก็ไปลงหม่องเก่าๆ นั่นล่ะแต่ว่าไปยามใดก็เป็นตาไปดีหั่นนี่
ค่ะ เป็นจังใด
คนหลาย
คนหลาย
ร้านแตกคู่เทื่อ
คนหลายสู่งานว่าซั่นเถาะ
ข้อยก็เลยงงว่า เอ้า ผู้ใดมาเบิ่งกะดอกกะเดี้ยแท้ กะสิบ่แม่นหมู่เก่านี่บ่ ซั่นดอก คือจังแพร่กษาจังซี่แหม คือจังระยองจังซี่ ไอ้ตลาดเรือบินจังซี่ ก็ไปอยู่บ่เซา คนก็มาเบิ่งหลายคือเก่าแหม เป็นตาเงิดบ่
เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีก เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกว่าซั่นเถาะ เป็นจังใดสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกว่าตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นศิลปินที่ได้รับความนิยม ถือว่ากระแสของน้องตอนนี้มาแรงเป็นอันดับต้นๆ พุ้นละ พ่อใหญ่คำผานแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บ่ว่าสิไปทางใดก็ตาม FC แฟนคลับก็ให้ความฮักความหอมว่าซั่นเถาะ
แม่น เอ้า เว้าเรื่องฤดูหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิสั่งเสื้อเด้อพี่น้องเด้อ รัตนาพรแบรนด์ ตอนนี้รู้สึกว่ายังบ่เป็นเสื้อฮูดนั่นแหม เพราะว่าเข้ากับฤดูหนาวซั่นดอก ข้อยว่านั่น ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง บ่แน่พี่น้อง ต่อไป Mungkorn Esarn ก็อาจสิเฮ็ดแบรนด์ออกมาขายก็ได้
แบรนด์หยังล่ะบัดนี้
ก็เฮ็ดไปตามฤดูกาลล่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิแตกแนวออกไป
แตกแนวแนวใด
ถ้าฤดูหนาว รัตนาพรแบรนด์ไปขายเสื้อฮูดแม่นบ่
ค่ะ
เฮาขายเสื้อกั๊ก
เฮาขายเสื้อกั๊ก
แม่น ถ้าหน้าฮ้อน เพิ่นขายเสื้อเชิ้ตเสื้อหยังที่เบาๆ วิวๆ สิ เฮาขายผ้าห่ม คือว่าเฮาต้องสวนกระแส
เฮาต้องสวนกระแส
แม่น เฮาเอาแปลกไว้ก่อน
เอาแปลกไว้ก่อน
แม่น เพราะว่าคนสิขายหน่อยนะ แม่นบ่ล่ะ หน้าฝนจั่งซี้เขาขายฮ่มแม่นบ่ เฮาขายหยังฮู้บ่
ขายหยัง
ฮะ ขายยาสระผม
ขายยาสระผม แนวใด
เอ้า ก็ฝนตกก็สระผมไปนำเลย
โอ้โห เนี่ยเพิ่นว่าคิดแปลก
ต้องคิดต่าง ต้องคิดต่าง คุมื้อนี้การตลาดมันต้องกว้างไกลเด้
ต้องคิดต่างว่าซั่นเถาะ
แม่น
เอา
อ่ะ จั่งซั่นล่ะ แอดมินน้อยลาพี่ลาน้องซะ คลิปนี้บ่มีหยังต่อเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้แอดมินน้อยร้องเพลงสู่พี่น้องฟัง
โอ้ย เจ้าก็มาโยนจั่งซี้เนาะ พ่อใหญ่ผาน
เอา มันคงเป็นกรรมจังหวะนั้น ข้อยได้ยินเจ้าซ้อมหลายมื้อแล้ว อ่ะ อีหลี
มันสิมา มันคงเป็นกรรมอีหยัง
ข้อยสิปรบมือให้
บ่ บ่ บ่
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอ้ายนั่นแหม เร็วๆ ใกล้สิพอ 8 นาทีแล้ว
ข้อยเห็นแต่สาวนี่พลังใจแล้ว
อาจสิบ่พอ 8 นาที เพิ่นร้องเพลงใส่
อัดคลิปบ่พอ 8 นาที จักสิเว้าหยังติ ร้องเพลงใส่เลย สาวนี่พลังใจแล้วว่า เอาจั่งซั่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้ออื่นวันที่ 30 พฤศจิกายน พี่น้องถือว่าเป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้แล้วแม่นบ่ ต่อไปก็สิเป็นขึ้นเดือนใหม่เดือนสุดท้ายของปีเด้ 1 ธันวาคม 2567 พี่น้อง ใกล้เข้ามาแล้ว ย่อเข้ามาแล้วว่าซั่นเถาะ ผู้ใดอยู่ไกลหม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นวันที่ 30 อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่กรุงเทพฯ แล้วก็ที่จังหวัดอุบลราชธานี สองงานนี่ล่ะเพิ่นว่า
หรือว่าผู้ใดอยากไปให้กำลังใจทั้งสองหม่องก็ ค่ะ บินตามมาเลยพี่น้อง จองตั๋วมาเลย ตั้งลูกสาวยังมาได้เนาะ ยังสิมาบ่ได้
อ่ะ จั่งซั่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ